ครับสวัสดีทุกคนที่อยู่บ้านเราที่กันเดือนนะครับผมผมนันเอสเอ็มเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบมาแล้วนะครับผมก็ได้ไปฆ่าซอมบี้มานะครับในตอนกลางคืนนะครับฆ่านานมากนะครับแล้วผมก็ได้เนื้อซอมบี้มาหนึ่งชุดเลยนะครับแล้วก็ได้เลเวลมาสามสิบเลเวลนะครับ ผมก็จะมา enchant นะครับ
เออ
enchant ก็ดี งั้นผมขอไปลงเหมืองแป๊บนะครับเพื่อที่จะไปเอาเพชรนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว โอเค เรา เราก็ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวมัน
โอเคเราก็จะไปฆ่าทุกตัวของสรรพสัตว์โลกแล้วนะครับ ก็ได้เวลยี่สิบห้า โคตรคุ้มครับบอกเลย
นี่ไง ลาปิดจะพอไหมเนี่ยลาปิด
โอเคเรียบร้อย
ปิด
ตอนนี้ผม
โอ้ no ขอรับพี่ดิ ลาปิดไม่พอทำไมแค่อันเดียวเองอะเย้ลาปิดได้ลาปิด
ดาบอะไร
มันคือ knockback เลเวลสองเลเวลสอง
นักบล็อก
เนี่ยแบบนกเลเวลสอง
โอ้โหนักบล็อก
เลเวลสอง
จัดไป
ทำไม
เดี๋ยวจะดูที่ ตอนนี้บ้านเรา enchant นะบ้านเรารวย ไปนะครับขอไปตัดไม้แป๊บเนี่ย
นี่มันให้เหรอเนี่ย
What the fuck
หืม
โอ้โห
ตอนนี้การตีบวกกันจะตีบวกกันไหมโอ้ตีบวกเลยด้วยโอเคเลเวลสิบเจ็ด ลา ลาลาลา
แล้วแล้วเหล็กกับเพชรมันตีบวกกันได้ปะ
เล็กไม่ได้หรอกนะ เล็กไม่ได้
งั้นพี่ขอเพชร สองอัน
ไม่ทำ
แล้ว เริ่มคิดแล้วเหรอ มันก็ยังไม่เริ่ม
ถ้าเอาที่
จุด
ขอขอด้วย ขอด้วยขอด้วย
แล้วก็ไป enchant เลย รู้แล้วเออดาบดาบ enchant กับไม่ enchant มันได้ปะ
ไม่ได้ได้
โอ้เร็ว
เนี่ย
ขอ
ไป
ขอ lapis ขอ lapis โอเคเลขเจ็ด พี่ พี่ เจ็ด เอสซีหกกูคุ้มไหม
อะไร ไม่รู้อ่ะเป็นยังไงก็ตาม
อุ้ย
ทำไมเนี่ย
กูดู กูดูนะ
อืมทำไม
I V I I
เนี่ยเนี่ยลาปีล่ะ
ระวังตีกูด้วย
เดี๋ยวโอ้โห ลบไปสามรอบแล้วนะ คุยกันแล้ว ใช่ใช่
โอเค เวลาเท่าไหร่ เก้านาทีเองเหรอ นอนกันไหมภูพี่ว่า เริ่มปวดหัวในชีวิตจริง ขอนั่งโต๊ะก่อน ภูนอน นอน พี่พี่นอนรอภูเลยนะ
อุ้ยตอนนี้เอ็นชาได้ดาบไฟเลยไม่แฮมตีติดไฟ
จริงจริงเหรอ
เออใช่
What the fuck?
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ทำไม ไอ้ยังไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อ
ดูดูนะ ดูนะพี่แฮมจะดูตีตัวอะไรสักตัวหนึ่งให้ดูนะ
ลองลองตีพี่
ดูนะนี่คือไก่น้อยผู้กล้าหาญ ดูนะพี่แฮม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยติดไฟ
อ่ะลองตีพี่ดิ
นี่ เดี๋ยว
What the fuck ติดจริงด้วย แต่แต่มันแต่มันก็ไม่ดี
ทำไม
ลดน้อย แต่ดูดาบพี่สิครับ
อุ้ยเฮ้ยยายยายาก็ไม่เห็นเป็นขั้นเพชรเลยอ่ะ
เนี่ย ใช่ไง
เอออันนี้มีขั้นเหล็กเอง ถ้าเป็นขั้นนี้แบบนี้ป่านนี้ไม่เห็นลดเลือดตั้งเยอะแล้ว แต่อย่างนี้ที่มันเป็นนกนะ มันแบบสวย
พี่ขโมยเพชรคนอื่น
เฮ้ย เพชรเหลือเพชรเหลือกี่อันแล้วเนี่ย เหลือสี่อันได้สอง
ภู
จะหมดแล้ว
พี่ภูพี่ขอลาปีด
นี่จะครับอะไร
ลาปีดนะ
จะทำอะไร แต่ว่ามันได้เยอะมากเลยนะพี่แมน ถ้าทีนี้ได้เยอะ
โอเค เป็นแชท ชิฟ ชิฟ
อืม
พี่ขอลองตีภูด้วย
อืมไม่เห็นได้ไม่เห็นได้ดาบไฟไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
ถ้าไม่เห็นได้ไฟก็สวยนะ
โคตรเทพ
เออเดี๋ยวอุ้ยคราวนี้ก็ลดไปสี่สามหลอดเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม
ใช่
รอแป๊บ อุ้ย
เนี่ยตี
ไก่อะ ตัวเองโคตรไก่ขอโทษแต่มันตัวเองไก่จริงๆนะ โอ้โหเนี่ย ชุดเกราะจะแตกอยู่แล้วเนี่ยโดนไม่ทันตี
ค่ะ
อืม ต้องให้ได้เลเวลหนึ่งให้ได้
ทำไมพี่เอ็นชาร์จของไม่ได้
โล
มันมันยังไม่พังใช่ปะ
อะไร
ของอ่ะพอเราจะเอาไปบวกอ่ะ
ทำไมไหน
มันต้องให้แบบมันต้องให้ลดก่อนใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะลูกมันบางอันมันก็จะบวกกันไม่ได้
ใช่
อันบางอันก็จะบวกกันได้มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทำไมก็ไม่รู้
อันนี้อันนี้มัน อันเยอะ เนี่ยมัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยว
เอ็นชาร์จให้หน่อย
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำง่าย
เอ็นชาร์จให้พี่หน่อย
ๆอืม ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้มันต้องใช้เลเวลยี่สิบเอ็ด มันต้องเอาอันที่มันน้อยกว่าอยู่ข้างหน้าสุดเนี่ย
ขอไปเพิ่มเลเวลแป๊บหนึ่งนะครับ ขอหยุดเวลาแป๊บ
ต้องเก็บ
โอเคแล้วก็ได้ทำการไปหารับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เลเวลไม่ใช่พี
แล้วก็ได้เลเวลมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นกล่องเลเวลนี้เลย
ได้ไหม ไม่หรอ
รู้ไหมครับผมทำยังไง ผมไปอันนั้นมาเขาเรียกว่าอะไรหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ จากนั้นก็ไปแลกของมานะครับ จากตรงนั้นนะครับนั่นน่ะตรงนั้นตรงนั้นอาจจะจะคว้างทำไมวะ นั่นนะครับ ตรงนั้นนะครับ เป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ ผมก็ได้แบบเออเออของเขามาครับ
เอาไปทำไม
ผมได้สองชิ้นครับ แล้วก็อย่าขโมย
ไม่ใช่ โอ้โหตั้งสองชุดเลยเหรอ
ใช่สองชุด แล้วที่ผมไปขโมยของเขามาครับ ที่จริงแล้วผมหยุดเวลาไปเยอะมากนะครับ จนตอนที่ภูเขาไปกินข้าวนะครับ ตอนที่ภูเขาไปกินข้าวผมก็ได้เล่นต่อนะครับ อ่ะโอเค ผมก็ได้เล่นกับชาวบ้านนะครับ แต่ผมไม่อยากเปิดคลิปนะครับ
โอ้ แล้วมันได้เลเวลสองได้ไง ถ้าเลเวลยี่สิบแปดก็สามารถคราฟชุดเกราะกันไฟได้
โอเค
นี่นี่เอาชุดเกราะไปไหมเนี่ย ชุดเกราะ นี่เอาชุดเกราะไหม
ไม่เป็นไร
นี่มีสองชุดเลย
ก่อนเลย
นี่หนังมีสองอันเลย
เดี๋ยว
มันใกล้แตกแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอเค
เนี่ยเดี๋ยว มันไปไม่อยากเอาไปให้นะ เอาไปให้
โอเคเข้าใจ
อืมอะไรโลกมันไม่ได้
เข้าใจใจเด็กนี่ พี่ขอลองตีได้ปะ ตีภู อุ้ยเด้งอย่างไกล
อืม
อุ้ยผู้เลือดภู
ไม่ไม่ไม่มีตีสองครั้งมันลดสี่หลอดครั้งหนึ่งลดสี่หลอด สี่หลอดในครั้งที่สองจะลดสองหลอด สี่ครั้งแรกสี่ครั้งหลังสองหก อือหืออยากไล่เร็ว
ตัดไม้ดีกว่า
อะไรเดี๋ยวก่อนนี่ยังใช้เออกองเลเวลของแล้วหรอ หมดเรื่อง
ฮะ
กองเลเวลอะเลเวล
หมดแล้ว
สองกองเลยเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อ
หมดเลย แฮะ
เสียมา เปล่าเราต้องใช้ปืนมากต้องไปหาเลเวลเอง
เออปูมาช่วยพี่ตัดไม้ได้ไหม
ไม่มีที่ขุดมีตัดไม้
เดี๋ยวพี่ให้เลเวล
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอไปทำงานกับเอออันนั้นก่อนนะครับกับชาวบ้าน โอเค ก็มาแล้ว นะครับผม ก็จะไปตัดไม้ โอ้ยตูดเปียก เมื่อกี้ไปกินข้าวมา พี่กินข้าวคนเดียวภูไม่ได้กินเพราะว่าภูมันกินก่อน
อืม
ภูมันนั่งเล่นรอเลย ภูมันนั่งเล่นเกมอื่นรอ อ๋ออร่อย เมื่อกี้ตูดเปียกลื่นล้มเอ้ยไม่ได้ลื่นดิโดนโดนคนเทน้ำใส่ตูดใช่ไหม
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
พี่ตัดไม้น่ะ โอเค ก็จะทำให้พื้นที่มันกว้างเลยครับ ดูว่าพื้นที่จะกว้างได้ไหม
ไป
พื้นที่เนี่ย
ตัดไม้เขาเหรอ
เออแบบกว้างโคตรอ่ะ
ต้องตัดไม้เขาสิไม้เท่านี้
ใช่ ไม่ขายอย่างเดียว
เนี่ย
แต่แต่ถ้าเกิดเจอไม้โอ๊กก็ตัด
นี่ตอนนี้ไม่ยังไม่คือที่ อันนี้ไฟไม่สามารถลวกกันได้แล้ว
กี่โมงแล้ว
สามารถเดินทะลุไฟได้
เท่าไหร่ละ
สุดยอดไหม
สิบเอ็ดนาทีโอเค ก็เออขอลาไปก่อนนะครับกับไมค์ครับชีวิตเลิศ อี พี ที่
เหรอ
เก้านะครับ ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย